เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมผม Router ตอนนี้กันใน Terraria Master Mode วันนี้เราจะมาลง dungeon ต่อ ก่อนที่เราจะลง dungeon นะครับ ครับชุดเกราะนี่ก่อนเลยเนี่ย มันทำไงวะลืมละ นี่ใช้แค่นี้อันนี้ใช้ไอ้ ไอ้ผึ้งนั่นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ขี้ผึ้งนั่นกูมีไหมเนี่ยเหล็กในนะเออ มีไหมวะเหล็กในมีโอเคครบ มาคราฟชุดเกราะได้ชุดเกราะแล้ว นี่ชุดเกราะสายเวท defense ต่ำกว่าเดิมแต่อย่างน้อยก็โหดแล้ววะไป let's go let's go น้องลูกบอลเรืองแสงนี่มันไม่ค่อยช่วยเหี้ยอะไรเลยนะ เออเออเอ้ยเชี่ยกับดักเยอะมาก อุ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โห กับดักโคตรเยอะ แต่เอ่อขอไฟสีเหลืองอ่าฟ้าฟ้านี่ก่อนแล้วกันนะครับ จะตาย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  โอ้ยอุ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 ้ยมีอ่าอ่าอ่าไฟไหม คบเพลิงนะเออ ก็เป็นแบบ อ่า แบบนี้แบบนี้ โอเค ตั้งไว้ทำให้เราฟื้นเร็วกว่าเดิมนิดหน่อย ก็ยังดีแล้ววะโอเคขอ ไอ้นี่ โอ้คาถาคาถาเหมือนกัน เฮ้ย ผีมึงเยอะจังเลยเนี่ย เฮ้ย อะไรนี่พลังท็อตจากไหน ยิงมันตรงนี้แหละกูปลอดภัย ฉลาดอัจฉริยะ ได้กุญแจเพิ่มอีกสองอัน มา ยิงยิงยิง <laughs> ยิงเลย โอ้ย หลบอันหนึ่งแต่โดนทั้งสอง แล้วกูก็ตาย โดยที่ไม่ได้กุญแจ Shadow Key อะไรวะตอนนั้นเหมือนตัวเองเคยได้ Shadow Key แล้ว แต่ Shadow Key กูไปไหนเนี่ย ลองดูแถวบ้านหน่อยก็แล้วกัน อาจจะหลงลืมไว้สักที่ก็ได้อืม Shadow Key มันโอกาส drop เยอะมากนะ จากกล่องเนี่ย นี่ไงไอ้โง่มึงโง่หรือเปล่าเนี่ย Shadow Key เต็มตาเนี่ย โอ้ย ไอ้โง่เอ้ย เราจะลงเป็นนรกเพื่อเปิดกล่อง Shadow อ่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นนะครับ แล้วกุญแจ Shadow กูไปไหนเนี่ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบกูไม่คิดถึงแล้วก็หายไปเลยนี่ไง Shadow Key มึงยังอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยคือตอนนั้นกูกดไอ้ไอ้นี่ไง มันก็เลยโยนเข้ากล่องเออ กูก็เลยไม่มี <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ยเอาลงไปลงไป ไปต่อไปต่อ เอ้ยเรายืนบนลาวาได้แถมลงลาวาได้แป๊บหนึ่งด้วย อ่า ลืมคิดถึง อืมสลามโง่เอ้ย มาเลยสิผมมีไอชนี่ สามารถเคลียร์ใยได้แบบ easy อะครับ แล้วก็ไอชนี่ยิงโคตรแรงอุ้ยขอไอ้นั่นนะคาถาเวทที่มันแบบคล้ายๆไอ้นี่แหละเออคล้ายๆไอ้แค่นี่แหละ แต่มันจะระเบิดได้แล้วก็ติดไฟด้วยมั้ง แต่มันระเบิดได้ ไม่รู้ว่ามันติดไฟไหมไปผมจะไปเปิด Shadow กล่อง Shadow กันนะครับ เมื่อไม่นานนี้กูเพิ่งลงคลิป Shadow ไปไม่รู้ไม่มีใครดูอะเออ ลูกตุ้มโอเค เกลือครับ แล้วก็ยาอะไรวะ ยาให้มอนเกิดเยอะขึ้น นี่อีกหนึ่งกล่อง โอเค เก็บเออเก็บกล่องเออเก็บกล่อง กูงกกล่องครับกูเก็บกล่องทุกกล่อง เปิดกล่องอีกหนึ่งกล่องธนูโอเค เก็บมาไอ้เชี่ยมันออกมาได้ ตายตายตายกูตายตาย นี่ไอ้เหี้ย โอ้ยพ่อมึง กูแค่จะมาเปิดกล่องแต่เสือกได้สู้กับบอส อ่า สู้กับมันสักนิดก็ได้อ่าฮะ ถือว่าให้เกียรติก็แล้วกันอ่ะ <laughs> ถือว่าให้เกียรติก็แล้วกันในสภาพประมาณนี้ บอกว่าเราไม่ได้ถอยเออเราสู้มันอยู่ แล้วก็ตายอยู่ดีเอาจริงๆกูไม่คิดจะชนะอยู่แล้ว อยู่ดีๆแม่งหล่นใส่ลาวาไงไอ้เชี่ยโคตรแย่เลย เกมกาก กูจะมาเปิดกล่อง Shadow Key เฉยๆ Shadow Key จะมาเปิดกล่อง Shadow เฉยๆเนี่ย เออ เอาใหม่ครับ ลงไปใต้นรกใหม่ดีนิ้ว โอเค มีเงิน มีเงิน โอ้ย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 สิบโก โอ้ยโอ้ยผมผมผมเปิดกล่อง Shadow Key เฮ้ย ได้คาถาเชียนี้แล้ว โอ้โอ้ my god โอ้ อือหือนี่แหละโคตรเทพ ระเบิดได้ด้วย damage พอๆกันวะ damage พอๆกันนะ นี่ใช้มายา เอ่อมายา ไอ้นี่ใช้ mana เยอะกว่า เออ ไอ้คาถาไฟเนี่ยแต่ไอ้นี่ใช้ mana น้อยกว่า แล้วก็เท่กว่าด้วยไอ้นี่เนี่ย เปิดมา เอาแล้วกูใช้ไอ้นี่เปิดจะได้มึงไหม นี่ เอ้ย อะไรเนี่ย summon ลูกน้องอะไรสักอย่างลืมละ มันเอาตัวอะไร ไม่ไม่เท่ เอาเอาตัวนี้แหละดีละ เฮ้ยคาถานี่ก็โหด เอาเข้าสิเออกูโยนลูกบอลใส่เลยเนี่ยมันเด้งไปเด้งมา เหมือนไอ้คัมภีร์นี่เลย แต่มันไม่ลอย มันเด้งไปเด้งมาได้ อืม ได้ของเวทสองชิ้น อุ้ย Shadow Key อันเดียวเดี๋ยวโคตรคุ้มอ่ะ ก็มันใช้ได้ตลอดนี่วะ มันใช้ไม่มีวันหมด วันนี้ผมแค่มาเปิด Shadow Key ให้ทุกคนดูแหละไม่มีเหี้ยอะไรหรอก เฮ้ย เจอได้อีกหนึ่งอันละ โอ้โห อันนี้ท่าทางแบบ enchant มาดีเลย ไอ้นอนชี่อ่ะโดนี่กูไป เอื้อ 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 แต่มันทะลุไม่ได้ มันตีแบบซ้ำๆไม่ได้ มาสี่ มาสี่ มาสี่วู้มันมันมันแบบนี้แหละ เปิดกล่องได้เป็นหอก เอ้ย ไอ้เหี้ย แรงแรงแรง อุ้ยค้างคาวโง่ๆแม่งโคตรแรง เปิดมา โอเค ได้ดอกไม้อีกละ ธนู โอเค กูอยากได้ไอ้นี่ว่ะคัมภีร์อะไรสักอย่างว่ะโอเค เก็บมาอีกหนึ่ง วาง Ender Chest เข้าไปนะครับ ยัดของที่เราต้องการยัดเข้าไป ใส่ไป นี่ดอกไม้เฮียนี่เนี่ย เออ ดูดูดู เก็บดอกไม้นี่มา ขอบคุณครับ ไฟ ไฟ ไฟบริสัน ช่างเถอะกูอ่านไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องคิดมากว่ากูอ่านผิด พี่อ่านผิดครับ ไม่ต้องพูด กูรู้ ถ้าอ่านถูกก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าอ่านผิดก็ไม่แปลก ดอกไม้ที่นี่อีกแล้ว อุ้ย กูบอกแล้วโดนยิงเทีเดียว โอเค โอเค คลิปนี้ก็ยาวอยู่นะ กูถ่ายมาสามสิบนาทีเลยเนี่ย แค่เปิดกล่องโง่ๆนี่นะ สรุปตอนกูตัดต่อก็เหลือสองนาที ถ้าไม่งั้นก็หนึ่งนาที ไม่เกินห้านาทีอะคลิปกู โอเค งั้นก็เก็บของหน่อยจังหน่อยก็แล้วกัน อันนี้มันคืออะไรเนี่ย pick up pick up Red for red กันนะเนี่ย เออ for item red for item im เอ้ยช่างแม่งใครรู้ว่าไอเทมเช่นี่มันทำอะไรได้เนี่ย คอมเมนต์ กูไม่รู้ กูเล่นมาตั้งนาน กูไม่รู้เลยไอเทมอันนี้มันทำอะไรได้วะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ จบไปเลยเย่ bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยกันนะครับ จบไปเลยเย่ bye